ครับสวัสดีสำบายดีครับพี่น้องมื้อนี้มาแนะนำต้มยำกุ้งน้ำข้นครับนี่ครับก่อนอื่นหมดเราก็เอากุ้งขึ้นมาจากบ่อสดๆเลยครับพี่น้องมันนอกน้ำแข็งก่อนนะครับนี่ครับพอนอกน้ำแข็งแล้วเราก็มาต้มน้ำพี่น้อง เพื่อลวกกุ้งลวกน้ำข้าวลวกน้ำหนังมันออกพี่น้องครับ ลวกไปครับพี่น้อง พอกุ้งได้ เป็นสีแดงๆมานี่พี่น้องประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่ถึงขั้นว่าสุกเลยนะครับพี่น้องแค่ลวกแค่ลวกน้ำข้าวออกครับพี่น้อง เราก็นำกุ้งขึ้นครับพี่น้อง นี่ก็ เทน้ำทิ่มแล้วก็มาทำความสะอาดกระทะครับพี่น้องแล้วก็ตักน้ำสต๊อกลงเลยครับ น้ำสต๊อกนี่หม้อไฟเราก็สิใส่น้ำสต๊อกประมาณ สามตะบวยใหญ่ครับพี่น้องนะครับ ต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้องพอน้ำเดือดแล้ว เราก็เอาเครื่องเทศลงครับพี่น้อง เครื่องเทศเราก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เขือเทศครับพี่น้องหอมแดงเห็ดครับพี่น้องนี่ครับเราก็ต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พอน้ำร้อนแล้วใกล้เดือดเราก็มาปรุงเลยพี่น้องน้ำมะขามสองตะบวยน้อยครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องตั้งกล้องผิดครับพี่น้องเลยบ่เห็นตอนแบบตักเครื่องปรุงครับแต่ก็สิพยายามเขียนลงไปรายละเอียดครับพี่น้องติดตามกันเลยครับนี่ครับ ผมก็สิใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาครับพี่น้องพริกเผาสองช้อนโต๊ะครับพี่น้อง น้ำมะนาวสองครับ ชูรสหนึ่งช้อน น้ำตาลช้อนครึ่งครับพี่น้องแล้วก็น้ำปลาครับพี่น้องสองตะบวยน้อยครับ น้ำมะนาวนี่ก็สิสองตะบวยน้อยคือกันครับพี่น้องนะครับ ลงเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้องตั้งกล้องผิดครับได้บ่เห็นตอนตักครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับ นะครับเบิ่งกันไปเลยครับพี่น้อง ก็ต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง การเฮ็ดอาหารใจร้อนเกินไปก็บ่ดีเด้อครับใจเย็นเกินไปก็บ่ดีเด้อครับ เอาพอดีพองามครับนี่ครับใส่พริกเลยครับพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่หลายแต่ผมสิใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะครับอันนี้เป็นต้มยำกุ้งหม้อไฟครับ ครับต้มไปเลยพอน้ำเริ่มร้อนแล้วใกล้เดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเราก็เอากุ้งลงไปเลยนี่ครับน้องพี่น้องกุ้งนี่คือกุ้งที่เราลวกเมื่อกี้ครับนำไปแกะแบบนี้ครับ นี่ครับ น้ำใกล้เดือดแล้วไปเรื่อยๆใจ อาหารทุกอย่างมีเวลาของมันพี่น้องบ่ต้องใจร้อนเกินไปแล้วก็บ่เย็นเกินไปพอดีพอดีครับ เพราะว่าการสิเฮ็ดอาหารแซ่บๆนี่มันต้องใส่ใจทุกขั้นตอนเด้ครับ บ่แม่นสิแบบอีลวกอีรวมแบบเฮ็ดว่องๆไวๆเกินไปก็บ่ดีครับ นี่ครับพี่น้องน้ำเดือดแล้วเราก็นำกุ้งที่เราแกะ ลวกน่ะลงมาเลยครับ
Wow!
ลงมาเลยครับกุ้งนี่ก็ใส่ง่ายครับพี่น้องใส่เจ็ดโตโลครับพี่น้อง ลงไปเลยครับ แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ อยู่ทางเรือนทางบ้านทางซานทางช่องก็เฮ็ดตามหลังกันไปเลยครับพี่น้องเฮ็ดกินเองได้เลยครับนี่ครับบ่หวงสูตรครับแจกสูตรครับติดกดติดตามไว้เด้อครับ เดี๋ยวมื้อใดมีเวลาสิ เฮ็ดให้เบิ่งทุกเมนูเลยครับ ถ้าบ่ยุ่งเด้ครับ อดใจรอเลยครับได้เบิ่งทุกเมนูแน่นอนครับกดติดตามผมไว้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มไปเรื่อยๆครับพอกุ้งสุกแล้วพี่น้องทีนี้เราก็สิได้ชิมเบิ่งเด้พี่น้อง มาชิมเบิ่งครับชิมเบิ่งนำกันครับ แต่ว่ามื้อนี้โอ้เสียใจแรงเลยครับ ตั้งกล้องผิดพลาดไปแน่ครับบ่เห็นตอนปรุงบ่เห็นตอนนั้นตอนนี้หลายอย่างแต่ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับพี่น้อง สิปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเก่าครับ นี่ครับ ครับเป็นหอมผักชีฝรั่งครับพี่น้อง เราก็มาชิมเบิ่งพี่น้อง ครับชิมเบิ่งครับขาดเหลือหยังเราก็เพิ่มตามใจชอบตามใจมักครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ สิชอบประมาณนี้ครับที่ผมปรุงไปครับพี่น้อง ไผเฮ็ดตามแล้วมักรสใดเพิ่มก็ปรับปรุงเอาเพิ่มอีกเนาะครับพี่น้องบ่ว่ากันคนเรามันกินบ่คือกัน แต่ผมก็สิเฮ็ดรสนี้ครับผมก็ว่าแซ่บแล้วเด้ครับ นี่ครับพอรสชาติได้แล้วก็เอานมลงไปเลยครับพี่น้อง นมนี่เป็นนมจืดพี่น้องเอานมลงไปแล้วเราปิดแก๊สเลยพี่น้อง เพื่อบ่ให้นมเป็นฟองไปนะอันนี้นะพี่น้องมันแซ่บนะครับ แล้วแล้วมาเทใส่หม้อเลยพี่น้องนี่ครับโอ้ย น่ากินบ่ครับพี่น้องแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ไผสิเบิ่งคลิปนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ แซ่บแน่นอนครับสูตรนี้ บ่มีกักบ่มีหยังพี่น้องแบบ แจกสูตรเลยกดติดตามไปเด้อผู้ใดอยากได้อยากเฮ็ดอาหารเป็นอยากอันนี้ เดี๋ยวมีเวลาสิพยายามเฮ็ดให้เบิ่งทุกเมนูเลยมี อยู่ร้านนี่มีหลายเมนูเด้อครับกดติดตามครับ